ครับสวัสดีครับวันนี้ในการ KaneOver Class Gaming กับใน Hardcore Part 2นี้เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ทำอะไรก็ได้นะแต่พูดเลยนะครับทุย โอเค วันนี้ก็ จะ ภารกิจหาน้องแกะนะครับ น้องแกะมาเพื่ออะไรล่ะครับ ก็มา อะไรวะ มาทำ ที่นอนนะเพราะเฮ้ย อ๋อกูจะทำทำไมกูมีที่นอนแล้วโอเคก็ต่อไปนะครับภารกิจของผมคือการขุดเหมือง นะสมมติจะทำการสร้างบ้าน ผมบอกในคลิปที่แล้วว่าผมจะสร้างบ้าน part นี้ใช่ป่ะครับ แต่ตอนนี้มันขาดแคลนหินมากนะฮะผมก็เลยจะต้อง จำเป็นไปหาหินนะฮะ แล้วขอเก็บอะไรที่ไม่สำคัญก่อน จริงๆจำเป็นที่จะต้องไปหาหินเนี่ย เนี่ยมีแค่19อันเองนะครับ โอเคเราไปหาหินกันต่อเลย นะซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยไมค์มัน กระตุกกระติกยังไงไม่รู้ นะมันกระตุกกระติกยังไงไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ โอเคเมื่อกี้ไปอันนี้มาไม่ต้องสนใจโอ้ผมลืม นะ ผมลืมเลยนะลืมสนิทมิตรสหายเลย ตรงนี้มันเป็นเหมืองไงวะ ใช่ปะ ผมก็ลืมทำท็อตมานะครับ ต้องขึ้นมาทำท็อตเอ้ยกูว่าแล้วกูลืมอะไร กูลืมอุดบ้านนี่อะ เดี๋ยวพอ ความหิวเนี่ยลดลง3ขีดแล้วผมจะทำการกินสเต็ก แล้วก็จะไม่กลับมา ถ้าผมตายในโหมดนี้แบบมันไม่มีวันตายหรอก จะตายใน part ที่10หรือ part ที่10ก็ไม่รู้นะครับ มันมาไม่ได้หรอก แมงมุมซอมบี้ก็มาไม่ได้นะครับ ความหิวมันลดเร็วมากแล้วผมเนี่ยผมมอจะไม่มีอะไรกินเลย นะฮะอ๋อ นะผม ไม่มีอะไรกินเลยพูดตรงบอกตรง บอกตรงว่าฉันรักเธอ คนละอัน โอเคผมก็นั่นไง มึงก็ลืมตลอดเลยนะฮะ ไม้เผาไม้ก็ได้วะ มีสติ๊กไหม สติ๊กไม่มีอีกโอ้ยเจริญพร อ๋อกูจะดินมาทำไมนะ ขออภัยด้วยนะเพราะว่าพอดีว่ามันแหลกนะ มันมาจากไหนวะเหล็กแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง ทำเอามาเผา สักจึบจึบโอเคแล้วอันนี้มาทำ สติ๊กทำท็อตนะฮะพอได้หินปุ๊บเนี่ยผมก็จะเอามาอ๋อไม่มาทำเนี่ยก็ทำสติ๊กแล้ว เอา4อันพอ โอเคเราใส่ไปเลย มันน่าจะเป็นเชื้อเพลิงได้ดี อ๋อมันไม่ได้ละต้อง สี่ อุ้ย 2 3 4โอเคแล้วก็ เอานี้มาแปรรูปซะนะ เราก็จะไปหาหินอีกเนี่ย โอเคแล้วตอนนี้ก็เกิดอาการหิว พอสมควรนะครับ ก็เกิดอาการหิวพอสมควรนะครับ เรารอ โอ้ยเฮีย ยังไม่ทำเฮียอะไรเลยยังไม่ทำบ้านเลยซัดไป6 นาทีแล้ว ก็จะเข้าสู่5 นาที เหลืออีก4 นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห โอเคมา เอาเลย โอเคมาเราไปขุดเหมืองต่อ ถ้าผมตายใน part นี้ก็จบเลยนะ ผมก็จะ มา cast เกมอื่นต่อนะครับ ถ้าซีรีส์นี้จบนะถ้าจบจริงๆนะครับ ผมพูดแบบพูดง่ายๆเลยถ้าจบจริงๆนะครับ ถ้าไม่จบจริงๆนะผมไม่จบนะ ว่า มีคนบอกว่าที่ผมบอกใน part แรกใช่ปะ ใน part 20ก็ part 30อ่ะ จริงๆเดี๋ยว น่าจะทันนะถ้าผมออกไปหาอาหารตอนเนี้ย แต่อาหารเนี่ยมันเป็นอาหารที่กินแล้วแบบ ใช้ไม่ได้นะ จริง เฟรม ไอ charcoal กับมา stick อันหนึ่งได้ทอดกี่อัน
น่าจะ20
ผมคุยกับน้องนะโอเค น้องก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะก็มาดูเฉยๆแต่ผมโยแซบ โอเค ก็มันเป็นชั้นบนเมื่อกี้แหละนะฮะแต่ว่าผมขุดมาข้างล่างไง เพราะจะได้ดูสถานะ
มีทอง
แต่พี่ไม่มี iron อ่ะ
มีดิแน่นอน
มีลืม
แล้วก็จะวิ่งไม่กว่า
ผมขุดเดี๋ยวผมขุด เราจะเว้นไว้ก่อนโอ้
ไดมอนด์
โห
เอาไปเอ็ก
ไม่ครับเราจะไม่ขุด เราจะเป็น นี่มันใช่ปะวะไอสัตว์มึงปลอมแปลง diamond มาใช่ไหมฮะ มันใช่เหรอวะ เพิ่งจะ part 2ไอสัตว์ ห้อง part 2เจอ diamond ผมพูดไม่ผิดเลย
ไม่มีหรอก
คุณจำได้ไหมครับว่า part แรกที่ผมพูดว่า ถ้าเจอเหมืองอย่างนี้อ่ะ ผมต้องเจอ diamond ไม่ part 2ก็ part 3แม่งจริงอ่ะ แม่งจริง กูต้องรีบไปเอาที่ขุด iron มาเลย นะ เพราะมันไม่ไหวนะมัน ไม่ไหวแล้วมันอยากขุดมากอะ มันโคตรจะอยากขุดเลย stick โอเค มันอยากขุดมากๆอะ เข้าใจไหมคุณผู้ชมมันอยากขุดมากอะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมันเอ้ากูจะมาเข้าเตาเผาทำไมเนี่ย ก็ พอนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณผู้ชมโอเค ก็ part นี้ก็ไม่ได้มาสร้างบ้านหรอกนะก็มา ตอนแรกผมจะสร้างบ้านนะแต่มันบังเอิญอะผมเลยเปลี่ยนเรื่องเลยฮะเปลี่ยนเรื่องมาเป็นเจอ diamond ใน part 2อะ
ครับ เดี๋ยว
นะถ้าที่ผมบอกว่าไปว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรห้าม ผิดสังเกตนะเพราะมันเป็นเสียงน้องผมคนเดียวนะผมบอกมันพันรอบแล้วให้เงียบนะฮะ มึงเข้าใจกูไหมในเฟรม
เข้าใจ
มึงเงียบนะถ้ามึงจะพูดครับมึงไปพูดไกลๆก็คือ ก็วันนี้ผมถ่ายวันที่1 มีนา255 255แหละ58ซึ่งมันเป็นวันเกิดผม diamond ปลดล็อก achievement เรียบร้อยครับ
แป๊บนึง
โอเคมีกี่อันวะ โอ้โหได้มา6 อันเฮีย นุ่มนวลเหมือนช็อกโกแลตเลย เดี๋ยวเราขุดไปต่อนะ เดี๋ยวโอ้เจออีกแล้วเว้ย ถ้าผมบอกว่า ได้ยินเสียงอะไรก็อย่าไป นี้มันนะฮะโอเค เจอโคไว้ โอเคเหลืออีก1 นาทีผมขอขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันเพราะว่า จะจบคลิป ทำไมผมถึงถ่ายคลิปแค่10 นาทีนะเพราะว่า ผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้คอมในการ cast เกมนะผมใช้โน้ตบุ๊ก แล้วโน้ตบุ๊กผมเนี่ย มัน ยังไงล่ะ ตั้งที่ผมถ่ายมานะผมไม่ได้ตัดต่อเลยผมสดเลยฮะ ก็ จะมี intro ไหมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมี intro ไหม เรามา พูดถึงภารกิจนี้ภารกิจนี้ก็จะเจอ diamond 6 อันนะครับแล้วก็ diamond 6 อันโอเคภารกิจนี้เราก็เจอ diamond 6 อันนะครับ โอเคผมขอนอนก่อนก็ภารกิจนี้ก็เจอ diamond 6 อัน นะฮะ ก็เป็นอะไรที่แบบ สวยงามอะ เป็นอะไรที่แบบมาแหลกกูแหลกไอ้เหี้ยเข้าใจปะ ก็ เดี๋ยวผมไปดู skeleton นะครับ ตายยังคะ ถ้าตายแล้วผมจะได้ออกไปไงเดี๋ยวผมขอปรับ อะไรนิดหน่อยครับ จะจบคลิป แต่มันก็เหมือนเดิม ทุบก็ขอดู มีปะวะ กูจบคลิปแม่งในบ้านนี่แหละไอ้เหี้ย มันได้ปะวะ โอเคครับก็ KaneOver ครับ Gaming ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด sub กดแชร์กดไลค์กันด้วยนะ ถ้ากด sub กดแชร์ไม่ได้ก็กด Ctrl F4 ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กระโดดได้ไหมเนี่ย เฮือติดติดเฮือ บ๊ายบายครับ